เตะขวาเตะขวาทวนไปศอกขวาต่อยหมัดต่อยหมัดดูครับต่อยหมัดอีกต่อยหมัดไปหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาไปศอกมาโจเซฟไม่เป็นไรค้ำเอาคืนครับดูครับเดินใส่เลยยิ่งต่อยยิ่งเดินเสียบเข่าสวัสดี FC แฟนหมัดมวยทุกท่านครับวันนี้ช่อง
ยกที่ 3
YouTube Sor phattanachai ขอเสนอ ดูครับฉายยกเดียวเสียวทางล็อกนี่ครับคู่เอกของรายการศึกพลังใหม่ครับวันที่ 5 ตุลาคม 2565 ฝ่ายแดงพลอยพันล้าน พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับทางโจเซฟจิตรเมืองนนท์หรือว่าเจ้าโจเซฟพุ่นพันม่วงเดิมครับพุ่นพันปนะพุ่มพันม่วง ย้ายมานะครับโอ้โหจิตรเมืองนนท์เอามวยฝรั่งต่างชาติมา2คนนะครับก็มีโจเซฟมีอเล็กนะครับย้ายตามกันเข้ามาครับเตะขวาครับพลอยพันล้านเตะขวาอีกหนึ่งทีครับมาดูว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆทำกันไปครับเบียดมุดมัดครับเดี๋ยวรอดูครับ พลอยพันล้านเสียแขกครับพีเค.แสนชัยเนี่ยเอาจริงๆนะหลายคนน่าจะรู้ว่าแสนชัยก็ย่อมาจากพี่แสนชัยนั่นแหละครับแสนชัยสอคิงสตาร์นะแสนชัยยอดมวยของเราเนี่ยนะครับ พีเคเนี่ยย่อมาจากพี่แขกนะ พี่แขกก็คือเสียแขกกันแหละครับตอนแรกก็นึกว่าเป็นชื่อพีเคอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าก็เพิ่งมาเฉลยในช่วงหลังๆบอกว่าพีเคแปลว่าพี่แขกนะครับ ดูครับฟอร์มหลังของพลอยพันล้านนะครับก็แพ้คะแนนนิวจองหวนสสมานิชชลบุรีครับ28 สิงหาที่ช่อง7สี ก็ต่อยที่134 ปอนด์ครับไฟล่าสุดส่วนโจเซฟครับชนะคะแนนทรงชนะต่อบุสลีครับวันที่3 กันยานะครับที่อ้อมน้อยครับตอนนั้นก็ เป็นการมาแทนนะชก134 เหมือนกันครับมาดูครับตรงนี้เป็นอย่างไรครับรูปร่างช่วงชกในท่ายืดดีๆยืดขึ้นในโจเซฟก็น่าจะได้ลอยกว่านะครับเตะขวาครับ ก็เลทก่อนชกนี่อยู่โจเซฟด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ยกที่3ครับราคา 5-4 นะโจเซฟ 5-4 เตะขวาเตะซ้ายครับขวามาขวาคืน ดูครับรักใครชอบใครเชียร์ไปด้วยกันครับ โจเซฟพุ่มพันม่วง กับพลอยพันล้านพีเคครับ โจเซฟขยับเข้าหาอยู่ตอนนี้พลอยพันล้านเล่นเกมรับเตะขวาจับขาเตะขวาเอาเสมอแดงซะเสมอแดงครับแบบนี้ครับ โจเซฟดูยังไม่เร่งครับ ยกนี้ ดูออกอาวุธน้อยไปหน่อยครับดูครับแข้งขวาของพลอยพันล้าน เตะขวาไปครับโจเซฟครับยังไม่เร่งเครื่องครับ แกน่าจะไปฉายช่วงยก4นะครับมาดูครับว่าจะฉายเขาหรือเขาจะฉายเราครับครับเตะซ้ายครับ เสมอแดงครับ เตะขวาเตะขวาเอาแดง 5-4 ครับแดง 5-4 ครับ แดง 5-4 ครับ คือ แดงก็เตะทั้งยกนะโจเซฟยังไม่ออกอาวุธนะครับเตะขวามาแล้วเอานั่นไง ดูครับ หมด3ขึ้น4ครับตามกันต่อครับ นี่คือยกที่ 4ครับ
ยกที่สี่
ราคาเสมอแดงนะครับเสมอแดงครับ เริ่มจะเดินแล้วนะโจเซฟนะ สโลวาเกียเดินแล้วครับไทยว่ายังไงครับเตะขวา ถีบขวาครับ แกจะฉายยกนี้หรือเปล่าโจเซฟอ่ะ เตะขวาพลอยพันล้านปะออกแข้งขยันครับพลอยพันล้านวันนี้ออกแข้งขยันเหลือเกินเตะขวาเตะขวาทวนไปศอกขวาต่อยหมัดต่อยหมัดดูครับต่อยหมัดอีกต่อยหมัดไปหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาไปศอกมาโจเซฟไม่เป็นไรค้ำเอาคืนครับดูครับเดินใส่เลยยิ่งต่อยยิ่งเดินเสียบเข่าซ้ายไปแล้วเตะขวาครับ อุ้ยศอกครับว่าจังไรล่ะโจเซฟว่าจังไหนล่ะฝรั่งงานคำว่าต่อยท้องครับ คมมาโอ้โหยกซ้ายบังไว้ครับ มาดูครับเป็นยังไงครับ ต้นยกนี่ 7-4 นะแดง 7-4 ครับโจเซฟบอกไม่สนชนอย่างเดียวเด้อลูกพี่เด้อต่อยหมัดคืนครับดูครับวงในจับแล้วก็เสียบ จับแล้วก็ตีขวาครับแดงมีซ้ายค้ำคาไว้ครับ โอ้โหมาครับแกยังนิ่งครับโจเซฟครับแกบอกโอ้แค่นี้ไม่เป็นอะไร แค่นี้สบายสบายนะ เตะซ้ายซ้ายมาซ้ายคืนครับต่อยหมัดมาครับ โอ้ราคารอเงินมากมา ผมว่าเขาน่าจะเชื่ออะไรในตัวโจเซฟแล้วครับรอกันขนาดนี้ครับเสมอแดงครับเสมอแดงครับเตะซ้ายครับโจเซฟครับ เดินไปอีก เดินไปอีก เตะซ้ายอ่ะซ้ายมาซ้ายคืนครับมีหมัดเสริมครับแดงอ่ะ น้ำเงินนี่ปลายยกแล้วนะครับ เตะขวาครับตีขวาครับโจเซฟครับ อย่างนิ่งครับ ราคาเสมอนะครับราคาเสมอครับ เสมอแดงเสมอแดง เตะขวาอีกเอา ตีขวาเอาเริ่มแล้วครับตีขวามาอีกครับตีขวาเอาอีกแล้วครับ โอ้ ตีได้3เทือยกเฮ้แล้วครับ กรรมการยิ้มนะบอกใจเย็นใจเย็นของก็ตี3เทือ มาครับเดินต่อครับโจเซฟ เตะซ้ายอ้าวหลุดนะปลายยกนี่ดีขึ้นมาครับ แต่ว่าราคามาแล้วครับมาแล้วครับ โจเซฟ 3-2 ครับ โจเซฟ 3-2 ครับ โอ้โหแกนิ่งนะวันนี้นะ ค่อยๆเดินครับเอาแข้งซ้ายบังแล้วก็เบียดไปครับจะเล่นวงในยกซ้ายขา ลุ้นแล้วครับ เบียดมาอีกแล้วครับเพราะว่าโจเซฟนี่ดูไม่เป็นอะไรเลยครับดูยังแข็งโป๊กเหมือนยก3ครับนี่ครับ แดงนี่ก็เตะอย่างเดียวครับ แต่ว่าน้ำเงินนี่บอกไม่เป็นอะไร โอ้เชื่อนะ
ยกที่ห้า
น้ำเงิน 15-1 ครับ ดูครับ เดินเข้าหาอีกครับ เบียดมาจับคอแล้วก็ จับคอว่ายังไง จับคอไว้เฉยๆครับบิดบิด โอ้โห พูดถึงมวยคู่นี้จริงๆเรทก่อนชกก็อยู่โจเซฟ 3-2 นะครับช่วงยก1ก็ราคามาโจเซฟ 5-2 แล้วนะครับ หมด2ยกนี่โจเซฟต่อประมาณ 3-1 ครับ แต่ว่าก็ไหลมาเนาะแดงเองก็ราคามาตีเสมอช่วงกลางยก3ครับก่อนที่จะมาต่อนะคือยก3เนี่ยพูดตรงๆแดงเตะทั้งยกเลยนะครับ แต่ยก4ก็อย่างที่เห็นครับ โจเซฟมาได้ปลายยกนะครับ ก็บนล็อกก็พอใจครับ พอใจนะ แพงแพงแพง ดูครับ อุ้มมาไว้แล้วครับ โอ้โหเชียร์พลอยพันล้านมาเมื่อกี้ นะพยายามต่อยหมัดแล้วโจเซฟนี่ยังนิ่งนิ่งเกียบเลยไม่บอกว่าเจ็บเลย โอ้โหดูครับต่อยหมัดครับทำอะไรไม่ได้ครับ โจเซฟแก แข็งกว่าแข็งกว่าว่างี้ก็ได้นะครับ อุ้ม ทำงานได้ลงคอครับโจเซฟครับ ดูครับ ว่าอย่างไรครับ ว่าไงครับแบบนี้ครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ FC แฟนมวยทุกท่านนะครับก็ดูทางช่อง YouTube Sor phattanachai กับดูในทีวีอาจจะไม่เหมือนกันนะ มาดูตรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าในเวทีนะครับที่ว่าเราดูถ่ายทอดสดเนี่ยเขาจะตัดเป็นมุมเป็นช็อตเป็นอะไรให้เราดูเนาะช็อตที่มัน คือช็อตที่มันแบบนั้นแหละแต่ของเราก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูแบบมีบรรยากาศมีราคานะผมก็เล่าให้ฟังนะครับเท่าที่รู้นะครับ51ครับเงินต่อ51ครับ ก็ดูครับจะมีลูกไหนครับ ได้ชุดมาอีกสักดอกหรือเปล่า
ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับผมจะพามาถึงคู่ที่4คู่เอกครับ
หมดครับก็ยอมนะดูแดงยอมชัดเจนครับ
มวยไทยพลังใหม่ระหว่างพลอยพันล้านพีเคแสนชัยครับกับด้านของโจเซฟจิตเมืองนนท์ครับ
ถือว่าแข็งนะเอาตรงตามสายตาโจเซฟชนะเพราะว่าแข็งนะครับ
ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้าย
แข็ง ก็ใครได้ราคาโจเซฟตอนลองเนี่ยโอ้อร่อยเหาะเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยถ้าได้นะ
ก็หมดยกที่5ครับยกสุดท้ายเดี๋ยวเรากรรมการรวบรวมคะแนนสักครู่ครับ
ดูครับ โจเซฟ ทำการรวบรวมคะแนนครับ ถ้าให้ผมคอมเมนต์ยกเดียวผ่านนะครับ ยกเดียวผ่าน ยก3ก็อาจจะดูแพ้นะครับแต่ว่าก็ยก4ก็ตามนั้นครับส่วนราคาเนี่ยเซียนเขาก็คงมองอนาคตเอาไว้นะครับว่ามันจะเป็นเกมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ตามนั้นครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับมาเวทีเดี๋ยวถ่ายมาฝากครับเจอกันคลิปต่อไปครับ